นะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานเนาะโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาหาร้านแต่งวิ่งเองนะครับเพราะว่าจะแต่งแบบนี้ทั้งคันเนี่ยก็ต้องวิ่งหลายร้านอยู่อย่างชุดสเกิร์ตเนี่ยก็ร้านหนึ่งนะครับชุดกระจังหน้าชุดแม็ก ก็อีกร้านหนึ่งช่วงล่างอีกร้านหนึ่งครับพี่จะวิ่งเสียเวลาหลายร้านมากแต่ถ้าพี่ออกกับนิวแต่งแบบนี้นะครับให้เลยครับ
2 1
สวัสดีครับผมนิวนะครับเซลล์ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับจากเพจนิวแต่งฟอร์ดนะครับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถครับ Wildtrak ขับ4 Bi-Turbo 2.0 ครับ210 แรงม้า 405 แรงบิดคันข้างหลังของนิวนี้นะครับคันนี้แต่งเรียกว่าแต่งทรงหรูนะครับทรงผู้ดีทรงผู้ดีนะครับมีแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับทีละจุดทีละจุดเลยเพื่อพี่จะได้มาสั่งแต่งกับนิวเนาะคันนี้เนี่ยใส่เป็นตัวกระจังหน้านะครับ FORD สีดำแต่ว่าคันนี้ทำสีใหม่นะครับจากสีดำด้านของตัวกระจังเนี่ยเราใส่เป็นสีดำเงาที่ตัวอักษรนี่เพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมีอะไรเนาะส่วนด้านล่างนะครับใส่เป็นชุด Y ของแท้เลยนะครับจากโชว์รูมเลยแต่งแบบนี้หล่อๆเลย ปกติตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินครับนี่ลูกค้าขอว่าให้ request ให้เป็นสีดำทั้งคันนี่จัดไปครับ ทำสีให้ใหม่เลยจากสีบรอนซ์เงินทำเป็นสีดำด้านให้สวยๆเลยนะครับใส่ครอบไฟหน้าสีดำด้านนะครับให้เสริมความหล่อให้กับเจ้า Matrix LED ตัวนี้เข้าไปนะครับ รถคันนี้นะครับ คอนเซปต์เลยคือ ต้องทรงเหมือนเดิมแต่ให้ดูหรูเราก็เลยเปลี่ยนตัวล้อใหม่นะครับจากล้อแม็กขอบ 18 ของเดิมของ Wildtrak เนี่ยใส่มาเป็นแม็กขอบ 20 นะครับลายมาเวลเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยใส่แบบว่า ยางเขาเรียกว่ายางเทพๆเลยนะครับตัว Open Country ตัว R ของ AT นะครับของ โตโยเนาะโตโยนะครับเป็นยาง AT ก็วิ่งนุ่มเงียบรีดน้ำดีถือว่าเป็นยาง AT ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านข้างของตัวรถนะครับบันไดเดิมเนี่ยเราถอดออกใส่เป็นบันไดเหล็กของ Hamer เข้าไปนะครับนี่เป็นไง จัดเซต Hamer ให้ลูกค้าด้วยนะครับคันนี้ก็อย่าง roll bar ก็ใส่เป็นของ Hamer นะครับตัว Warrior ตัวนี้ สวยแน่นอนนะครับเข้ากับรถ Wildtrak Next Gen ในตอนนี้มากๆครับชุดท้ายกระบะของคันนี้นะเราใส่ตัวกันชนท้ายของ Hamer นะครับเป็นชุดของ Hamer ครอบกระบะท้ายเป็นแบบสีดำด้านแล้วก็ทำเป็นสีดำเงาด้วยแล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger นะครับทำเป็นสีดำเงาด้วยนะครับรับกับตัวกระบะมากๆเลยก็ชุดท้ายนี้ดูหล่อดูมีระดับมากๆเลยนะครับใส่เต็มชุดกันชนก็จะมีห่วงสีแดงแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีดำก็ได้นะครับแต่ลูกค้าว่าให้มันมีอะไรเด่นๆหน่อยนะอยู่ท้ายรถนะครับ ตัวกันชนจะมีห่วงโอเมก้านะครับมีไฟส่องกระบะส่องท้ายนะครับเป็น LED นะครับมีจุดใส่ห่วงลากจูงต่างๆนะครับเซ็นเซอร์เดิมของ Wildtrak ใส่ได้เหมือนเดิมครบๆเลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างของตัวรถคันนี้กันเดี๋ยวตากล้องมาทางนี้ดีกว่าแสงกำลังมาทางนี้กำลังสวยเลยนะครับ นี่ดู ข้างๆของคันนี้นะครับคันนี้เป็น Wildtrak นะครับขับ4จะดูภายในกัน ภายในของ Wildtrak ขับ4เนี่ยเขาก็จะให้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามานะครับหน้าจอตรงกลางเนี่ย12 นิ้วนะครับส่วนหน้าจอคนขับอยู่ที่10 นิ้วพวงมาลัยไฟฟ้าแบบเต็มระบบนะครับระบบความปลอดภัยแน่นๆนะครับเกียร์10 สปีดนี่เป็นไงครับ ภายในหรูๆเลยกับค่าตัวรถเนี่ยราคาอยู่ที่ 314,000 บาทนะครับ ลูกค้าจะได้รถหล่อๆแบบนี้มีกล้อง 360 องศา มีระบบเบรกอัตโนมัติ มี Stop and Go นะมีการเตือนการชนทางด้านหน้าด้านหลังเซ็นเซอร์รอบคันนะครับกล้องรอบคัน ออปชั่นเต็มๆ ราคาอยู่ที่ 1,314,000 บาท แล้วก็แต่งให้หล่อๆ ครบๆ แบบนี้โดยที่ลูกค้าเพิ่มเงินนะครับ ไม่ได้แต่งให้ฟรีเนาะ อันนี้แจ้งก่อนนะครับ ก็เป็นลูกค้าจ่ายเงินส่วนต่างของชุดแต่งเพิ่มเข้ามานะครับ ไม่ได้เป็นการแต่งฟรีนะ ก็จะได้รถหล่อๆแบบนี้ไปขับกันนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานเนาะ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาหาร้านแต่งวิ่งเองนะครับ เพราะว่าจะแต่งแบบนี้ทั้งคันเนี่ยก็ต้องวิ่งหลายร้านอยู่ อย่างชุดสเกิร์ตเนี่ยก็ร้านหนึ่งนะครับ ชุดกระจังหน้าชุดแม็ก ก็อีกร้านหนึ่งช่วงล่างอีกร้านหนึ่งครับพี่จะวิ่งเสียเวลาหลายร้านมากแต่ถ้าพี่ออกกับนิวแต่งแบบนี้นะครับให้เลยครับนิวคุยออนไลน์ได้เลยครับสามารถโทรมาบอกนิวเลยว่าจะใส่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับลูกพี่กำหนดได้เลยนะครับว่าจะแต่งแบบไหนนิวเป็นคนแนะนำให้ว่าแบบนี้เหมาะไหมดีไหมแนะนำว่าอะไรดีไม่ดีเนาะก็แนะนำกันตรงๆครับเป็นเซลล์เขาขายตรงๆนะครับก็ รถหล่อๆแบบนี้นะครับพร้อมส่งถึงหน้าบ้านแน่นอนครับสำหรับใครที่สั่งจองเข้ามานะครับก็ หรือใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064-224-2929 นะครับ New Sale Ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับเพจ Facebook นะครับ New แต่ง Ford นะครับช่อง YouTube New ขับ Ford นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ทางด้านล่างนี้ครับท่านใดสนใจโทรมานะครับยินดีให้บริการนะครับแนะนำของแต่งและรถดีๆโปรโมชั่นดีๆให้พี่ครับสวัสดีครับ